ครับระหว่างการตำเราก็คุยกันไปนะครับการทำอาหารของภาคเหนือเนี่ย มันเป็น วัฒนธรรมด้านอาหารของ ล้านนาอีกอย่างหนึ่งมันก็จะไม่เหมือนภาคอื่นนะครับภาคอื่นก็เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีวัฒนธรรมทางอาหารอยู่ถ้าคนเมืองเปิ้นฮ้องว่าหม้อเดือดแล้วนะครับ เดือดก็คือการบุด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 นั่นแหละครับเราก็รีไฟหน่อยนึงเมนูนี้ที่คุณหนานบอกแล้วนะครับคือจะเป็นเมนูคลุกคลิกช่วงที่เรารอน้ำเนี่ยให้มันคลุกคลิกนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ ผักตามนี้นะครับยอดโกศล กระเพราแล้วก็ ใบมะกรูดตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการรอให้ ใบโกศลมัน เปลี่ยนรสชาตินะครับเพราะว่าใบโกศลเนี่ย ถ้าเป็นใบดิบเนี่ยจะขม คนก็นิยมบางคนเขาก็โกศลก็ได้ที่แล้วใส่ลงไปเลยนะครับใบกระเพรา เดี๋ยวก็ปิดไฟกินได้เลยนะครับนี่ อันนี้เป็น ใบมะกรูดซอยนะครับ คนคนคนแค่นี้ก็เป็นไงครับเมนูคั่วแห้งไก่สูตรเจียงไฮ้ รับรองเด็ดเลยนะครับ นี่เลยสุดยอด เต็มสูตรเลยนะครับวันนี้ครูหนานจัดให้ครับเดี๋ยวเรา สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้ครูหนาน พาทุกท่านมาอยู่ในช่วงครัวครูหนานวันนี้ขอนำเสนอเมนูคั่วแห้มไก่สูตรเจียงไฮ้ นี่ก็คือวัตถุดิบนะครับอันนี้จะเป็น ไก่นะครับที่เราซับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงก็จะมีหอมแดงกระเทียม ตะไคร้ เมล็ดผักชีแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผักที่ใส่นะครับอันนี้จะเป็น ยอดดอกโกศล คือดอกที่เราใส่สวยไปวัดนะครับรับรองใส่คั่วแห้มไก่นี่เน็ตขนาดหวานจุ้ยๆเลยนะครับแล้วก็จะมีกระเพรานะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมีวิธีชมวิธีในการทำจะได้นะครับเดี๋ยวไปชมนะครับแหมอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับต้องใส่นี่เพิ่มสีสันก็คือพริกแกงเผ็ดที่เป็นขายตามตลาดนะครับเดี๋ยวเราใส่ลงไปแล้วสีสันมันจะสวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำตั้งแต่การตำการคั่วแล้วก็การแกงการอบให้มันสุกจนกลายมาเป็นคั่วแห้มไก่นะครับคุณนานขอบอกอย่างหนึ่งนะครับคุณนานอาจจะอู้ไทยพ่องอู้เมืองพ่องเพราะว่ามีหลายๆคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาบอกว่าเฮ้ยคุณนานอู้เป็นภาษากลางเพราะว่ามัน เขามีหลายๆคนที่เขาเป็นคนภาคกลางนะครับเขามาดูแล้วเวลาพูดคำเหนือแล้วเขาไม่ค่อยเข้าใจนะครับคุณนานขออนุญาตนี้นะครับขอ อู้เมืองตัวนะครับผสมกำไทยผสมไปผสมมานะครับเป็นอย่างรับรองว่าบางคำท่านเข้าใจแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำคั่วแห้มไก่สูตรเจียงไฮ้ครับผมต่อไปเข้าสู่ กระบวนการตำเครื่องนะครับที่คุณหนานบอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือ กระเทียมตะไคร้ เมล็ดผักชีแล้วก็ หอมแดงแล้วก็ใบมะกรูดนะครับตอนนี้เราใส่ กระเทียมนะครับกับตะไคร้ลงไปก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันเนี่ย ตำง่ายแล้วก็ละเอียดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวคุณหนานตำแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับเราจะได้รู้ว่า สีสันของ น้ำพริก คั่วแห้มไก่สูตรเชียงรายจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันครับครับผมตอนนี้กระเทียมกับตะไคร้ละเอียดแล้ว ลงไปเลยเมล็ดผักชี ใส่ลงไปเลยครับเมล็ดผักชี ทุกอย่างใส่หมดเลยครับหอมแดง ใบมะกรูดใส่ลงไปนะครับแต่เดี๋ยวใบมะกรูดสุดท้ายนี่เราจะเอาโรยหน้าอีกทีนะครับตอนนี้เตรียมไว้แล้วนะครับนี่นะครับใบมะกรูด นะครับ แล้วก็ถ้า ละเอียดแล้วก็จะใส่พริกนะครับครูหนานใช้เป็นพริกป่นนะครับเพื่อง่ายต่อการ โขลกนะครับให้มันละเอียดนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อครับระหว่างการตำเราก็คุยกันไปนะครับการทำอาหารของภาคเหนือเนี่ย มันเป็น วัฒนธรรมด้านอาหารของ ล้านนาอีกอย่างหนึ่งมันก็จะไม่เหมือนภาคอื่นนะครับภาคอื่นก็เหมือนกันนะครับเขาก็ จะมีวัฒนธรรมทางอาหารอยู่นะครับแล้วเรื่องราวพวกนี้ ถ้าคนรุ่นเราเนี่ยทำไม่เป็นเนี่ยไม่แต่ไปซื้อกินตาม ห้างตามอะไรนะครับไม่นานผมเชื่อว่า อาหารพวกนี้ต้องสูญหายไปอย่างแน่นอน นะครับซึ่งครูหนานก็พยายามที่จะทำนะครับสืบทอดอันไหนไม่รู้ก็ถามคนเฒ่าคนแก่ ที่เขามีความรู้และเขาทำเป็นก็เอามาลองทำนะครับแกะสูตรเขาบ้างนะครับนี่ซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่เราต้องทำไว้นะครับ ละเอียดแล้วนะครับเราจะใส่พริกนะครับครูหนานใช้เป็นพริกป่นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเข้าสู่ ขั้นตอนอะไรต่อไปเดี๋ยวไปชมครับครับเมื่อเครื่องสมุนไพรที่เราบอกเมื่อกี้มันละเอียดแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะใส่ต่อไปก็คือนี่ครับ น้ำพริกแกงเผ็ดตามตลาดครับซองนี้15 บาทครูหนานซื้อมาใส่ครึ่งเดียวครับประมาณนี้เลยเพื่อเพิ่มสีสันนะครับแล้วก็เอากลิ่นเครื่องเทศอะไรบางอย่างที่เราไม่มีเวลาเราเอามาผัดแล้วมันจะหอมมาก นะครับซึ่งใส่ไปเลยครับใส่ไปครึ่งนึงนะครับที่เหลือก็เอาไว้ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยใส่ไปครึ่งเดียวนะครับอย่าใส่เยอะนะครับเครื่องแกงพวกนี้มันเค็มนะครับ ใส่แต่พอดีแล้วต้องคำนวณด้วยว่า ใส่เครื่องแกงพวกนี้เร็วลงไปแล้วเนี่ยมันจะเค็มไหมเวลาเราจะใส่เกลือใส่อะไรต้องระวังนะครับนี่ครับเรามาตำคลุกเคล้าให้มัน เข้ากันเลยนะครับนี่จะเห็นนะครับ นี่ทุกอย่างถ้าเป็นคนเหนือทำอาหารนะครับถ้าดูคลิปครูหนานคลิปนี้เนี่ยจะมีหนึ่งอย่างที่อาหารเหนือขาดไม่ได้แต่ในสูตรที่ครูหนานทำนี่จะไม่เห็นและไม่นี่ยินครูหนานเอ่ยถึงคืออะไรครับ ใครตอบได้บ้าง เฉลยครับกะปิครับ สูตรนี้เราจะไม่ใส่กะปิครับ แต่อาหารเหนือทุกอย่างตำเครื่องแบบนี้จะใส่กะปินะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าทำอะไรต่อครับ ครับต่อไปเข้าสู่ขั้นตอนของการคั่วนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวชมต่อนะครับใส่น้ำมัน ใช้ไฟแรงหน่อยนะครับ เราจะเอากลิ่นของ เขาเรียกว่ากลิ่นกระทะไหม้นะครับเราจะเอากลิ่นตรงนั้น มันจะทำให้ อร่อยมากขึ้นนะครับ แล้วก็เตรียมเลยครับ เดี๋ยวต้องเอาครกนี่ล้างน้ำแล้วก็ใส่น้ำล้างครกนะครับอันนี้เตรียมเลยน้ำมันอย่าใส่เยอะนะครับใส่นิดเดียว ถ้าใส่เยอะนี่จะกลายเป็นมันจะเยิ้มนะครับแล้วมันจะ เลี่ยนเพราะฉะนั้นใส่พอดีนะครับ น้ำมันร้อนแล้วใส่ลงไปเลยครับนี่ นี่ใส่น้ำมันแล้วมันอยู่ที่การเล่นไฟด้วย พรอย่าแรงอย่าแรงนะครับ พอเบา ครับอย่าแรงมาก ครับ ก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆครับเพื่อที่จะให้น้ำพริกเนี่ยมันหอม ก็ต้องคั่วนานๆหน่อยนะครับ การทำอาหารเป็น มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง แล้วที่สำคัญนะครับการทำอาหารเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าทำแล้วไม่สะอาดเนี่ยก็คือไม่น่ากินนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของการทำอาหารคือ ต้องเน้นความสะอาดนะครับ กลิ่นก็จะแรงหน่อยนะครับ อาจจะรบกวนข้างบ้านบ้างก็ขออภัยนะครับ นี่ครับเราจะ คั่วไปเรื่อยๆจนทำให้เนื้อไก่ขันนะครับ ขันในที่นี้หมายถึงก็คือ มันเริ่มจะสุกนะครับแล้วมันจะสวยงามเวลาเราทำนะครับดูดีๆ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรต่อเดี๋ยวไปชมครับต่อไปสำหรับขั้นตอนนี้นะครับก็จะมียาวิเศษอยู่หนึ่งอย่างนะครับใส่ไปนะครับเพื่อที่จะ ให้ดับกลิ่นคาวของ เนื้อสัตว์นะครับใส่ลงไปเลยครับ เมื่อใส่แล้วทำอะไรครับ จุดไฟครับ นี่ครับก็จะมีไฟลุกขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าเป็นสัตว์ป่าหรือว่าสัตว์อะไร ถ้าเขาทำสัตว์ป่านะครับเขาก็จะใส่น้ำวิเศษนี่ไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อครับ ร้อนแล้วนะครับถ้าคนเมืองเปิ้นฮ้องว่าหม้อเดือดแล้วนะครับ เดือดก็คือการบุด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 นั่นแหละครับเราก็รีไฟหน่อยนึงเมนูนี้ที่คุณหนานบอกแล้วนะครับคือจะเป็นเมนูคลุกคลิกเราจะไม่มีน้ำนะครับมันจะเป็นแบบคั่วแห้งๆนะครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ ผงชูรสนะครับ ผงมหัศจรรย์ที่เขาว่ากันนั่นแหละแต่คุณหนานนึกว่าฮ้องผงชูรสเนี่ยครับ มันกินกันถึงบ้านถึงเมืองหมานไผ่ตาย นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรารอถ้ามันแห้งแล้วเราก็จะใส่ผักนะครับใบกระเพรา ยอดโกศลแล้วก็ ใบมะกรูดนะครับเดี๋ยวรอครับผม ช่วงที่เรารอน้ำเนี่ยให้มันคลุกคลิกนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ผักตามนี้นะครับยอดโกศล กระเพราแล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาทำอาหาร เป็นเรื่องราวที่ต้องช่วยกันสืบทอดเนาะ นะครับ ถ้าคนเมืองเฮามาทำแบบนี้แล้วไผจะมาสืบทอดครับ เฮาก็ต้องช่วยกันนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการรอให้ ใบโกสนมัน เปลี่ยนรสชาตินะครับ เพราะว่าใบโกสนเนี่ย ถ้าเป็นใบดิบเนี่ยจะขม คนก็นิยมบางคนเขาก็เอายอดโกสนเนี่ย ไปกินกับส้มตำถ้าใครชอบขมนะครับแต่ถ้าใบโกสนมันโดนความร้อนแบบนี้นะครับ มันจะกลายเป็นหวานรสชาติหวานทันทีเลยนะครับ ถ้าใบโกสน เปิ้นฮ้องว่ากำเมืองว่าถ้าใบโกสนเปื่อยแล้วก็ใส่นี่เลยครับ ใบกะเพรา ใบมะกรูดซอย เสร็จสิ้นกินได้หวานเจี๊ยบใบโกสนก็ได้ที่แล้วใส่ลงไปเลยนะครับ ใบกระเพรา เดี๋ยวก็ปิดไฟกินได้เลยนะครับ นี่ อันนี้เป็น ใบมะกรูดซอยนะครับ คนคนคนแค่นี้ก็ จะกินได้แล้วนะครับ นี่คือคั่วแห้มไก่สูตรเจียงฮาย นะครับ คนเจียงฮายเปิ้นจะประมาณนี้ครับ เมนูกับข้าวก็อร่อยกับแกล้มก็สุดยอดนะครับ นี่นะครับ คุณหนานมาทำให้ดูวันนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ปิดไฟ นี่ สุดยอดเลยครับ เมนูคั่วแห้มไก่สูตรเจียงฮาย รับรองเด็ดเลยนะครับ นี่เลยสุดยอด เต็มสูตรเลยนะครับ วันนี้ครูหนานจัดให้ครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ
ครับผมเป็นยังไงครับคั่วแห้มไก่สูตรเจียงฮายที่ครูหนานได้รังสรรค์วันนี้ก็ถือว่า เต็มสูตรนะครับที่เคยทำ เพื่อนๆลองไปทำติดตามครูหนานนะครับรับรองว่า ท่านจะได้เมนูเมืองๆอีกหนึ่งเมนูนะครับลองไปทำนะครับโดยเฉพาะใบโกสนนี่สุดยอดเลยนะครับหวานนะครับเดี๋ยวเราจะจิ้มกันนะครับว่าอร่อยขนาดไหนนี่คือ คั่วแห้มไก่สูตรเจียงฮายคุณหนานจิ้มครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเครื่องดื่มเย็นๆนี่ สุดเลยครับ นะครับวันนี้คุณหนานก็ฝากไว้นะครับคั่วแห้มไก่สูตรเจียงฮาย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ใน EP ต่อไปนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องราวอะไรนะครับคุณหนานก็จะทำเรื่อยๆเกี่ยวกับ ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับสำหรับวันนี้ ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใน EP ต่อไปทุกเรื่องราวครูหนานจะทำให้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ครูหนานฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ